สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายใสสิมาหว่าน หว่านข้าวนี่พี่น้องนี่ หว่านไว้ช่วงนี้ หยอดไปแล้ว แต่ว่านำเลาะริมๆ นี่สิหว่านนี่จ้ะพี่น้องนี่ หม่องมันชื้นๆ มีความชื้น ก็เลยสิหว่านเอา หว่านแล้วสิเอาคาดมากวด โอ้ หม่องใดมันชื้นๆ หว่านหม่องมันชื้นๆ นะพี่น้อง กด พู้น พู้น กลางๆ พู้น ต้องว่า พู้น แล่มาอีกแล้วพู้น ปื๊ด มืดตึบเลยพี่น้อง เออ มืดตึบเลยบัดทีนี้ บ่ต้องการปานใดนะ ฝน คลองเฮาก็มีน้ำอยู่ ไปตกทางเขาเจ้าบ่มีพู้นนะ ฝนนี่ เอ้ย แล่อึมๆ มาแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแน่เลยนี่ ข้าวสิฝ่อแล้วนี่ แต่ส่ำนี่มีความชื้น ส่ำนี่ก็ แต่หม่องมันชื้นๆ หม่องซั่นก็ย้านมันฝ่อ ย้านน้ำมา มันสิแช่น้ำนะพี่น้อง หม่องมันชื้นๆ นี่ เนี่ย ถ้ามันเป็นแห้งๆ เดิ่นๆ จั่งซี้ ไคอยู่เด้ แห้งๆ จั่งซี้ ข้าวมันสิออกดี แต่ว่าถ้าแฉะๆ แบบจั่งซี้นี่ ข้าวเฮาหยอดมันสิฝ่อ กับมีน้ำ หม่องนี่ น้ำเอาเจาะไอ้แจะหม่องแจนานี่ มันจะบ่เกิดเลยจ้ะพี่น้อง ถ้ามันแห้งๆ ดินแห้งนะ เกิดอยู่จ้ะ ตกมาแน่เลยพุ้นนะ เนี่ยพี่น้อง มืดอึมครึมอยู่ดิ พุ้นนะ มืดคักมืดแน่ มาละ ตกแน่ๆ คืนนี้ ตก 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 ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนนี่บ่เหลือดอก ตก ตกแน่ๆ พารอบนา หว่านข้าวเรียบร้อย หยอดข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้ว ทุกแปลงแล้ว เดินรอบรั้วรอบสวนรอบนาจ้ะพี่น้อง ถ้าข้าวเกิดนี่พอสิได้เอาน้ำขังใส่อยู่ดอกจ้านี่ ข้าวเกิดนี่เฮาก็อันนี้แล้ว พาย่างรอบก่อน ลมวีวีมาแล้วคราวเดียว คราวเดียว มืดมาแล้ว มืดมาแล้วทั้งพุ้นทั้งดง ตกไปทางพุ้นละคือ โอ้ย แต่ว่าทางนี้ ไฮ่นี่เกิดแล้วพี่น้อง หยอดแต่พุ้นละนี่ เห็นบ่นี่ อันไฮ่นี่เกิดแล้วพี่น้อง ไฮ่นี่มันหยอดก่อนหมู่น่ะพี่น้องนี่ หยอดก่อนหมู่นี่ โอ้ย ลมวีวีมาแล้ว ไฮ่นี่เกิดแล้วพี่น้องนี่ แปลงนี้ได้หยอดหมดแล้ว เกิดแล้วจ้านี่ ยังต้นอ่อนข้าว เกิดแล้วจ้า เขียวๆ แปลง รออัปเดตอีกทีหนึ่งจ้า ตอนเขียวๆ จ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ